ดวงคนที่เกิดวันพุธประจำเดือนมีนาคม สองห้าหกเจ็ด จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันด้วยสิ่งนี้ครับ ไพ่เลขพยากรณ์โดยผมนิติกฤตกิตติศรีวรนันท์ เอาละ ขอบารมีเทพเทวดาครูบาอาจารย์นะครับ ให้ผมสื่อผ่านการพยากรณ์ไพ่ตัวเลขนี้ได้ออกมาแม่นยำเป็นคำตอบที่ตรงใจ ใกล้เคียงและเป็น เป็นประโยชน์มากที่สุดกับคนที่เกิดวันพุธในช่วงเดือนมีนา สองห้าหกเจ็ดสามส่วนด้วยกันนะครับ อันแรกก็จะดูเป็นเรื่องของงานหรือธุรกิจ ส่วนที่สอง ความรักความสัมพันธ์จะที่บ้านที่ทำงาน ส่วนที่สาม การเงินหรือโชคถ้ามีปรากฏก็ให้ออกมาและเป็นแนวทางชีวิตให้กับทุกท่านนะครับ ในช่วงเดือนมีนา สองห้าหกเจ็ด เอาละผมจะเลือกสามใบนะครับ กองแรกคืองานหรือธุรกิจของคนที่เกิดวันพุธ ในทีนี้พุธกลางวันนะครับ เอาละ โอ้ มันมีโอกาสทางการเงินโอกาสดีๆเข้ามานะครับ แต่เหมือนจะง่าย แต่เป็นเรื่องที่ต้องใช้ความอึดถึกทนความพยายาม เพราะว่ามันไม่ได้สวยอย่างที่คิด สมมุติว่าเราบอกโอ้เราได้โปรเจกต์เข้ามา อันนี้โปรเจกต์ละ โปรเจกต์ดีมากเลย แต่พอลงเนื้องานแล้วเป็นงานที่ต้อง ต้องใช้ความ ความยากอ่ะ มันหิน มันต้องเคี้ยว ต้องบดกันหลายทีกว่าจะสำเร็จ นะครับ แล้วเป็นอะไรที่ทำระยะยาว ก็อาจจะ เหนื่อยนิดนึงนะครับ แต่ถือว่าความยากเป็นบททดสอบที่ดีให้เราพัฒนา ถ้าเป็นเรื่องงานก็งานเหมือนง่ายแต่ยาก ถ้าเรามองว่าอันนี้เป็นเจ้าของธุรกิจ ธุรกิจที่ทำเนี่ย ตัวเงินอาจจะดี แต่เราอาจจะได้รายได้ค่อนข้างน้อย เพราะมันเป็นการที่ต้องไปประมูลหรือยื้อแย่ง ต้องทอนราคาลงกว่าจะได้โอกาสนั้นมา ก็ดีกว่าไม่มีนะครับ ได้น้อยหน่อยดีกว่าไม่มีงาน อันนี้ค่อนข้างจะต้องธุรกิจที่แข่งขัน มากขึ้นนะครับแต่ไม่ถึงขั้นทรมานนะครับ แต่ว่าต้องเหนื่อยหน่อย ส่วนที่สอง ความรักความสัมพันธ์ คนใกล้ชิดรอบข้างที่บ้านหรือที่ทำงาน จะเป็นอย่างไรนะ สามใบนี้ก็เป็นคำตอบนะครับ อืม อาจจะดูวุ่นวายนะครับ คนใกล้ชิด หรือจะเป็นที่ทำงานหรือที่บ้านเนี่ย แต่เราค่อนข้างจะไม่ค่อยยุ่งเกี่ยว ไม่ค่อยสนใจ แม้ว่าจะมีคนมาให้ร้าย พูดไม่ดี พูดแล้วมันขัดหูขัดตา ก็ทำอะไรเราไม่ได้ เพราะค่อนข้างจะมีตัวนี้เด่นนะครับ คือพลังตัวเลข เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด คือ แทนปีกวิเวกโลกส่วนตัวสูง หรือมองว่าเป็นแบบพระฤาษี ไม่สนใจนะครับ ทำอะไรก็เรื่องของเอง ฉะนั้นก็ถือว่าความสัมพันธ์ดูวุ่นวาย ดูมีพลังลบ แต่เราไม่แคร์ไม่สน ก็เบาๆไปนะครับ ส่วนสุดท้าย อันนี้เราจะหยิบขึ้นมาเป็นเรื่องของตัวแทนการเงินโชคถ้ามี เอาละโชคของคนที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับ ออกมาเป็นยังไงหนอ อืม คิดว่าแบบนี้การเงินน่าจะ ต้องชักหน้าไม่ถึงหลังนะครับมีเรื่องที่ต้องเปลี่ยนอันบางอย่างสมมติอ่ะเอารถไปเปลี่ยนเป็นเงินไปกู้ยืมหรือมีการผลัดเปลี่ยนเพราะว่ามันมีการใช้เงินหรือปัญหาเนี่ยเข้ามาดูแล้ววุ่นวายแต่กรณีถ้าเป็นคนทำธุรกิจก็อาจจะเป็นการที่ย้ายโยกอะไรบางอย่างซึ่งอาจจะหนักเป็นเบานะครับแต่ถ้าคนที่รับเงินเดือนเนี่ยอาจจะเหนื่อยหน่อยเพราะว่ารายจ่ายมันมาลุมอุบัติเหตุไม่คาดคิดเรื่องของคนนี้จะใช้แล้วเราเป็นคนที่เราผูกพันเราต้องช่วยอันนี้อาจจะเป็นปัญหานิดนึงก็ขอให้ใจสู้เข้าไว้เพราะว่าอันนี้เป็นการทำนายเพียงแค่ช่วงสั้นแค่เดือนเดียวเองถ้าเรามองว่าเสี่ยงโชคได้ไหมพลังงานที่มันด้านลบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสาม แปด หก เจ็ด สี่ แปดเนี่ยถือเป็นเกณฑ์ที่ด้านลบ เสี่ยงโชคไม่น่าเสี่ยงนะครับ เอาละผมก็เลยเพิ่มหัวข้อหนึ่งนะครับว่าเปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นดีเสริมดวงชะตายังไงโดยการที่เดี๋ยวจะหยิบไพ่สามใบและเป็นแนวทางในการทำบุญในการปฏิบัติให้ชีวิตท่านดีขึ้นนะครับเอาละ ขอเมตตาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับชี้แนวทาง ให้แก่ บุคคลทั้งหลายที่เกิดในช่วง วันพุธกลางวัน โอเค การทำทานรักษาศีลนะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งคือการเอาตำราการศึกษาความรู้ไปให้คน การพิมพ์หนังสือสวดมนต์ก็เป็นแนวทางหนึ่งการซื้อหนังสือไปใส่ในห้องสมุดก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่ทำได้ถ้าอยู่ไม่มีไม่อยากมีต้นทุนก็รักษาศีลอาราธนาศีลอยู่ที่บ้านแล้วพยายามครองตน จิตให้เป็นกุศลแบบนี้ก็เป็นพลังงานที่เกี่ยวข้องเพราะอันนี้คือความหมายนี้ นะครับหนึ่งห้าห้าหนึ่ง เมื่อเราสร้างกุศลตามแนวทางที่ผมบอกปุ๊บมันจะทำให้เหตุการณ์เนี่ยดีขึ้น คนที่ไม่เคยคิดว่าจะช่วยก็จะช่วยเราจากที่เขาเคยบีบนะครับเหมือนเราเป็นหนี้เขาเนาะหรือเรามีปัญหาเขาเขาบีบเรามากเลยเขาจะบีบเราน้อยลงให้โอกาสเรามากขึ้นอันนี้ต้องไปลองทำดูไม่จำเป็นต้องเชื่อผม แต่ผมมั่นใจว่าทำได้นะครับทีนี้ผมแนะนำดูแล้วถ้าอยากให้ปัญหาชีวิตมันแปรเปลี่ยนได้เร็วแนะนำพุทธมนต์ปาฏิหาริย์บทพลิกชีวิตบทสอนเจ้ากรรมนายเวรบทสวดมนต์ที่ชื่อว่าบทสอนเจ้ากรรมนายเวร เรียบเรียงโดยพระอาจารย์ดรสิงห์ทนราชโพเป็นมนต์พลิกชีวิตซึ่งมี รีวิวมากมายและผมเป็นคนที่ทำวิจัยเรื่องของมนต์บทนี้ นะครับอยากให้ผู้คนเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นก็แนะนำแบบนี้เชื่อว่าจะดีขึ้นสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางวันที่ได้มาชมคลิปนี้เอาละขอให้ประสบแต่สุขปราศจากความทุกข์ มีแต่สิ่งที่สมปรารถนาเข้ามาในชีวิตนะครับโชคดีครับ